คลิปสั้นๆแนะนำเหรียญนะครับ มาดูเหรียญบางส่วนที่พบเจอได้ ในระบบหมุนเวียนจริงๆนะครับ แล้วก็มีการส่งมาขายบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันบางส่วนละกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้ดูเหรียญหนึ่งบาทก่อนละกันนะครับ นี่ผมมีมาให้ดูสองเหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งบาท เหรียญแรกนะครับ ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ ดูแค่ปีพศนะครับสองห้าสองเก้ารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีปีสองเก้าช่อฟ้ายาวแบบนี้นะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญดูที่ปีพศนะครับ เหรียญปกติทั่วไปนะครับ ของเหรียญหนึ่งบาท ด้านก้อยกับด้านหัวจะสลับกันแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ แต่ว่าถ้าใครเจอเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวตรงกันแบบนี้ก็ขายได้นะครับ แบบเนี้ยขายได้ทุกปีพศ ยกเว้นปีกาญจนาภิเษกนะครับ ถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีกาญจนาภิเษกจะรับซื้อแบบที่เป็นพระเศียรกลับนะครับ อ่าอันนี้สองเหรียญแล้วนะครับ เหรียญแรกหนึ่งบาทปีสองเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งบาทผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับ แบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ มีเหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญสิบบาทที่ ผมเน้นรับซื้อสองปีพศนะครับ ก็คือปีพศแรกปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อันนี้ก็คือจะจะพบเจอค่อนข้างจะบ่อยนะครับ ปีสี่หนึ่งหรือปีสี่เอ็ดนะครับ เรียกปีสี่หนึ่งแล้วกันนะครับ เหรียญสิบปีสี่หนึ่ง สภาพผ่านการใช้งานแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นปีสี่หนึ่งสภาพไม่ผ่านการใช้งานจะรับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้เหรียญสิบปีพศแรกนะครับ ปีพศที่สองนะครับก็คือ เอ่อเหรียญสิบปีสามหนึ่งนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ อันเนี้ยรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ดูแล้วก็จำง่ายๆนะครับ ปีสามหนึ่งปีสี่หนึ่งนะครับ ก็คือคือเหรียญในคลิปเนี้ย สามารถขายได้ทุกเพจทุกช่องนะครับที่ที่เขารับซื้อจริงๆนะครับ นี่นะครับปีสามหนึ่งปีสี่หนึ่งนะครับ ส่วนเหรียญห้าบาทนะครับ รับซื้อสองปีพศนะครับ ก็คือปีสี่หก นี่นะครับ ปีพศแรกก็คือเหรียญห้าปีสี่หกราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึงสามร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับอ่าปีสี่หกนะครับ รับซื้อนะครับ อันนี้พบเจอบ่อยมากนะครับ ปีสี่หกแล้วก็อีกปีพศหนึ่งนะครับ ก็คือปีสี่สิบ เหรียญห้าปีสี่สิบรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สามพัน บาทนะครับ ก็เป็นราคารับซื้อช่วงนี้นะครับ ผมบันทึกคลิปวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ช่วงเวลานี้ราคาเหรียญก็คือมีการปรับลดลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ปี สี่สิบ ตอนนี้ก็ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สามพัน นะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หกเจ็ด นะครับ ก็ลงวันที่ไว้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเผื่อว่าในอนาคตราคาจะสูงขึ้นนะครับ จะได้มีวันที่ยืนยันว่า อ๋อ ช่วงเวลานั้น สามพัน นะครับ ก็ส่วนราคาในอนาคตก็ต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะโอเคนะครับ ใครมีเหรียญประมาณนี้ อยากจะขายก็ถ่ายรูปชัดๆ ส่งรูปมาได้นะครับ ส่งมาทางข้อความเพจก็ได้ หรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้ ซื้อขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ